ต้องให้ออก
ไม่ให้ออกจ้าคุณโดนดักไว้หมดแล้ว แล้วทำไมมันยังสีแดงเนี่ย
แล้วออกไม่ได้จริง ปิดไม่ได้อ่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
จริงๆอ่ะ เอา อ๋อฉันออกไม่ได้
เอาไหม อันนี้มันไลฟ์
ต้องให้ถูกอ่ะ ต้องให้ออก
ไม่ให้ออกจ้าคุณโดนดักไว้หมดแล้ว แล้วทำไมมันยังสีแดงเนี่ย
แล้วออกไม่ได้จริง ปิดไม่ได้อ่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
จริงๆอ่ะ
เจ๊ปายสวัสดีครับ
มันแบบบอสกดออกดิ กดปิดตรงนี้แม่
บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายกด
ตั้งใจทำงานนะจ๊ะบ๊ายบาย
ไม่ได้อะ
กดไม่ได้ต้อง หน้ามันแดงอะไรวะเนี่ย
บอสต้องออกก่อน
กดตุ่มโอเคโอเคอ๋อนี่เป็นคนตั้งไลฟ์เหรอ
คือเมื่อกี้นี่ไม่ได้เชิญไงอยู่ดีๆก็ขึ้นมาได้อ่ะ
ของพี่เจอ่ะมันเป็นของพี่เจ
อ๋อ
ห้องแอร์ไหมโอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เจอกันครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ